สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมพ่อแม่พี่น้องชาว YouTube ที่เคารพรักทุกท่านครับสุผู้สุคนเด้อพี่น้องทั้งไก่พี่น้องทั้งไก่ต่างประเทศและในประเทศก็ดีได้อพี่น้องเด้อมาพบมาพ้องคือเก่าล่ะครับกับบ่าวแดกทางช่อง YouTube ได้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ก็สิมาครับ
ตอนตอนเที่ยงครับตอนนี้ตาตัวครับไม่ต้นทุกครับ
ตอนนี้ฝากตัวเพิ่นนั้นได้อพี่น้องเด้อเสียโข่งซอกินเรียบ มื้อนี้ก็สิพาเสียโข่งมากินหยังก่อนนี่
ต้มปลาครับ
ต้มปลาคอใหญ่ได้อพี่น้องเด้อต้มปลาคอใหญ่ใส่
ใส่มดแดงครับใส่แดง
ใส่มดแดง ใส่มดแดงใครบ่ได้เข้าไปกินก่อน
ครับใส่เมมันครับ
ใส่แต่เมียมันใส่แต่เมียมันก็แซ่บเด้อพี่น้องเด้อ เอามาลุย
ครับ
เดี๋ยวผมขออนุญาตกินน้ำกินเอ้ย
น้ำลูกบอยมันเนาะกินน้ำลูกบอยมัน
น้ำให้ได้บ่อย
ครับ
เจ้าก็บอกพักบอกหยาเพิ่นไปว่ามีหยังเนี่ย
อันนี้ตาตาสาวเราครับพี่น้องครับ
ขออนุญาตบักคำเลยพี่น้อง
อันนี้ตาตลาดที่เราครับบัดแจ้ง บัดตัวบัดเถียงเราครับพี่น้อง นี่จิตผล
เอิ้นพี่น้องมากินน้ำ
พี่น้องครับเมื่อกินน้ำตาลนี่ครับพี่น้องครับ
กินข้าวเด้อพี่น้องเด้ออย่าว่ามากินเหล้าเด้อพี่น้องกินข้าวกินข้าวเด้อฟังเพิ่นอาจสิเพี้ยนเลยอาจสิว่ามากินเหล้ากินข้าวเด้อพี่น้องเด้อเอาขออนุญาตบักคำเด้อพี่น้องเด้อ
กินเขาครับกินเขา กินเขา ด้านดีครับ
เอา จอบบ่อย่างดีเด้อนี่ แก้วสนะข่อยว่า มาพี่น้องบัดนี้ยับเข้ามาหากันต้มปลาข้อใหญ่ มีหัวมีหางเจ้ากินหางเด้อมันจะฆ่าข้อเดี๋ยวข่อยจะกินหัว
ครับ ครับ
เจ้ากินใส่บ่
ตัวในเดี๋ยวเอาเลยใส่
บ่กินบ่ถนัด
ครับมากินอะไรครับ
เอาลุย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 
มาครับกินต่อครับพี่น้อง
ไหวหลายเที่ยหลายถอว่ากินข้าวก็สิได้ไหวเพิ่นก็ดอกกระเดียแท้เพิ่นสิว่าเมาเหล้าเมายาเอ้า มาเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวมื้อนี้คนละติบข้าวเสียโขงกันอยู่ตั้งพุ่น
เวลาก็พี่น้องเอาก๋วยเตี๋ยวไว้นะครับ
ไว้ตั้งพุ่นเอามันเคียงเจ้า
ครับ
เจ้าก็นี่ไว้นี่บ่
นี่
แล้วแต่เจ้าเอาตักก็ไปตักให้พี่น้องเบิ่งปลา ตักไปเลยตอนนี้เอา ตักไปเลยตักไปเลยตอนนี้ เอาสอง เอาขอตักให้เอาผมจะขออนุญาตตักให้เพิ่นได้พี่น้องเด้อ
มัน เฮีย
มือเพิ่นอยากนั่นอยู่ครับเพิ่น ก็สิว่าจังได๋กะ เอาไปกินอยู่บุญเลยเด้อเจ้าเด้อ
ครับ
นี่นะเจ้าอ๋อตักซดน้ำกับน้ำแซ่บๆเจ้าซี่มึงไป น้ำยางกลมกล่อมเลยเจ้า สมอ้ำๆอยู่นี่
อืม
มาไปนี่พี่น้อง จำแก้วกันข่อย แก้วเฮ็ดแก้วน้ำปลาปรุงรสแค่ไหนพ่อ หันหน้ามาให้เพิ่นเบิ่งนำเด้อ
ครับ
เขาน้ำน่ะจะไปกินข้างเพิ่น อันไหนมันเกี้ยงกันนั่นไป
ครับครับ
กินเอาสดเอา ต้องบอกได้พี่น้องเด้อสิว่าผมจะเกี่ยวกันมันบ่แม่นเลยครับต้องบอกเพิ่นตัวอย่างตัวแนว บางครั้งเพิ่นสมองเพิ่น error เนาะพี่น้องเนาะคือยัง คอมเนี่ยมัน error ก็ต้องจูน ลุย
ครับ
เดี๋ยวก็จะกินหัวโซ่พี่น้องเพิ่น ข่อยยังมัก เข้าไปไต่มันขึ้นนี่จะดูซ้ำเนี่ย ก็เลย
รู้ตัว
สะพันงอน
ครับเงินได้แล้ว
ไปซื้อเพิ่นมาตัวมันเช้านี่
ครับ แล้ว
ตกใจเบิด น้ำมันสิแซ่บพอดีเลย
ครับละเอียดเลย
สมใส่บัก
หมดแดง
แซ่บน้ำมัน น้ำนัว
ครับ
กินให้อิ่มเด้อ
ครับ มันนี่ไปตาฟื้นไหนแม่อีก
ไปยังก็
ตาฟื้น
พาฟื้น
รับเนื้อนี่ตื่นเนื้อเจ็บเต็มบุยเอา
ดีแล้วดีแล้วซอยพ่อซอยแม่เนี่ยล่ะดีแล้ว ข่อยยังข่อยใส่ทาน ก็ตอบจัด
ครับ ไปตาเดี๋ยวหมดแล้ว
ต้มปลาไหม กับข้าวบ่าวแดกอาจสิบ่เลิศหรูได้พี่น้องเด้อแต่ว่ามัน อาหารบ้านเฮาอีสาน กินจังซี่เลยพี่น้อง กินดิบบ่ขงแล้วก็บ่ค่อยถนัดพี่น้อง ผมบอกไปเลยแล้วบ่ถนัดมันกินกับมันจะได้มากินผู้เดียว มันต้องเฮ็ดสุกให้เพิ่นครับมันมานำ ผมมักกินดิบแต่ว่า มันต้อง จังได๋ล่ะพี่น้อง จักอธิบายบ่ถูก ถ้ามีก้อยมีขัวก็ต้องเฮ็ดขัวเฮ็ดนั่นมาให้เรากินนำ
น้ำแซ่บเลยเหรอ
ครับบ่
ครับ
ข่อยคือว่าน่าจะเอาถ้วยนี้มาไว้นี่นะมันเคียงเจ้าบ่
เลยครับ
มันสิเคียงเนาะ
เลยครับ
กินบ่ใส่ปลานี่เอา
บ่ครับ
คือย่านบ่
อยากกินได้
บ่มักบ่
ผมกิน ว่าน่ะกินแต่ปลาไว้แล้ว ลูกตอน บีน้ำบีปลา
ถึงใส่
ที่บ้านปลาตัวนึงตอนนู้ แม่ปีนไปไม่กินหมดซ้ำกินตอนเจียครับ
กินของแม่
ครับแม่ปีนไปบนในวัดมันกินหมดซ้ำ ปลาตัวนึง ผมจะแม่ปลาเลยผมกินแล้วครับ ปลาตัวนึงน่ะปลาตัวนึงนู้ดี
ก็บ่จงให้แม่กินน้ำค่ำเนี่ย
อันนี้ผมในวัดผมหิวดีบ่ายสองตัดได้เดี๋ยวเจ้าไปหมดหม้อ
ตัดแล้วเดี๋ยวเบิกเขาเบิกเบิดหม้อ หาหน้าหารุ่นก็จงไว้เพิ่นกินน้ำแน่
ครับ
ไม่ได้กินเบิด งามน้ำมืองามน้ำ
ครับ
ข้อยสิกินพุงมันใส่มันบ่
ครับเอาเลย จะมาจังวะ
กินเลยกินเลย ว่ามันเสียงหยังดื้อๆตาก็จะเห็นหยังวะ
ตัดไม้ครับ ทำไมว่าเอา
อู้โทษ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 
ทำไมแบบไม่ทำไม
ใส่ปลาพี่น้อง พอเดี๋ยวจะกินใส่ปลาเอ้าเฮียล่ะพี่น้องเฮียล่ะเฮีย
มาแจ้งครับ
มาแกล้งมาแกล้งมาแกล้งขอโทษเพิ่น
มันดิ้นออกครับ
มันดิ้นมันดิ้นได้ ใส่ปลาพี่น้อง
ด้านนี่
ดังดี
เส้นรับดีดี แต่เบียร์ร้านเดียวอ่ะ แม่นี่นู้นมันมาตวนเปิดไฟบ่ได้ตวนบินตอมเมือง
เมื่อกลางมุ้งไปเลย
มันมาตามครับมันสิว่ามันตามมุ้งมันเช็ดน้ำ เดี๋ยวลมหายเดี๋ยวดับโบ้เอ้ยมีแต่ลมนอน มันเป็นหวัด มันจะอากาศอยู่ นี่บาด
ฟังเอาเด้อพี่น้องเด้อ
นี่บาดนึงก็
ผมกับแปลงอย่างคือกันเลยพี่น้อง
เพิ่นตันน่ะโอ้ยม่วนเนี่ยดีนี่
ม่วนบ่
มีสาวตีมาเลย
สาวโยตี้
ครับ
มาทางไหนอีกเนาะ
ว่าไทยอยู่ตัวทานนะครับพี่น้อง ในเมือง
มาใส่ล่ะ
ในเมืองเนี่ย
เขาสิมาใส่
มันบางเลยเนี่ยเดี๋ยว ต้องตามมาหาว่า
ไม่เดี๋ยวสิมีเงินจ้างเขามาบ่
ครับเดี๋ยว หลายบาทบ่
บ่หลายบาทบ่
ครับ 2,000 เนี่ยคืนเดียว
ว่าบ่ปานบ่แหลมมีเงินหลายมีเงินหมื่นเงินแสนนำเพิ่นเนาะเจ้าก็ได้ จ้างมาขอจ้างมาเจ้าสินั่งนำเขาบ่
นั่ง
ขอเบอร์โทรมาให้ข่อยเด้
ครับด้านดี
ได้การกันนะเดี๋ยวสิจ้างมาดอกกันนะเขากอดบ่สิให้เด้ข่อยว่าดิ
ไม่เดี๋ยวกับเบอร์นี้ครับ
จำคำเจ้าไว้เด้อ
ครับ
ก็ยันให้อยู่อะ
ไม่ ต้องกินครับครับ เอาละ
หันหน้ามาทางนี้นะผมบ่เห็นพี่น้องเพิ่นบ่เห็นตัวกินว่า กินให้เพิ่นเบิ่งได้บ่ได้มานั่งกินข้าวกันซื่อๆเด้
ครับ
ก็ลืมข้าวบ่ว่านกินอยู่บ้านบ่
บ่ลืม
พี่น้องเพิ่นยังว่าเสียโขงกินข้าวเป็นตาแซ่บ
ครับ เดี๋ยวดูนะพี่น้อง
ฝากแจ้งฝากกลุ่มมันนี้ด้วยไปอย่างเด้อ จะเรียกตรวจเพิ่น เราแดกกันสิ ซอยเท่าที่ซอยได้แหละพี่น้อง พักกันหนึ่งไหมคือบ่กินเบิ่งไหมพักยังมักกินบ่
หอม
หันบ่มักกับบ่อย่าฝืน
มา
เดี๋ยวคนสิว่าข่อยบังคับกิน
มาอยู่มาว่ากินน้ำต้มตำหมดเด้อ หอมเนี่ยหอมหน่อย ทำอะไรวะ
เดี๋ยวไป
เราจะเรียกพี่น้องครับ
เมื่อวานนี่เจ้าไปกินตำหุ่งบ่
แม่นน้ำพูดนี่ครับตาวันนี่ครับ
เจ้ารักเอา
เอาอันนี้วัด
โอ้ยน้อง
บัตรนุ่นเฮิมนั่นเดียว
บ่หุ่งเพิ่ม
เจ้าเดี๋ยวจะมืดจิบเนาะจะโดนตอง ไปกินตอนแรกตัวหมดเลย
เออเบิดเลย
ยิบนุ่นหมดเลย
เห็นอยู่ไม่ต้องสูบน้ำบอกอยู่ว่า
ครับ
พ่อยังควรอยากกินตำหุ่งมานะ
ไม่ตัดเลยเหรอ นั่งแทบ ทำเองทำ
คอยติดตามกินยังมืออยู่
ครับแม่นอยู่ เอาแคบหมูแก้ว ผักเขา
ต้มปลาแม่งคือแซ่บเลยพี่น้อง
นัวดีวะ
บ่นัวเลยขอเฮ็ดแซ่บอย่างทุกอย่างนะขอเฮ็ด อาหารอีสานผมเฮ็ดถนัดอยู่พี่น้องอาหารไทยนี่บ่เป็น
แก้ว
นี่ แก้วดูหลาย
มันแซ่บครับ
บ่
ครับ
ผมก็ดีเนาะ
ครับผมก็ดี
ผมใส่บัก มันปิ้นขึ้นมากินได้ดีแล้วป่า
ครับ
งัดขึ้นมาตัว เออมันไม่เล็บติดกระดูกด้วย ปลาตัวใหญ่
ตัวมันนี่ครับ
บ่ถึง7 ขีด
อ๋อ
ตัวโลกว่าตัวห้าก้อนเนี่ยก็ย่างตัวโลสอง
โอ้
เจ้าได้เบิ่งอยู่บ่เจ้าเห็นอยู่บ่
ได้เห็นครับได้เห็นเห็นอยู่ ตัวไหนว่าหมูอะ
โลสองโลสามหุ่นไหม
ครับ
ย่าง
โอ้แซ่บดีว่ะ
แซ่บไปกิน อิ่มให้เต็ม ผมมาอยู่มาตัวอ้วนแท้ล่ะเสียรถ
ครับ คือน้องสามารถที่บ่ได้สดบ่แล้วมืออื่นเดี๋ยวได้ ยังไงสามน้ำบันเนี่ย
ตัวจะไล่สดบ่
ประมาณนี่นะ
ไม่
ได้
ตัวถามมาก่อนเนี่ยเป็นหยังเอาให้เปลี่ยนบ่บางสิเป็นหยัง
เรื่องเป็นเดียว
เขาว่าเปลี่ยนเด้
ครับ
เอาขับไปนะ
ไม่งั้นเขาสามารถได้มือไหน ว่ามันก็เป็นรถ
เออ <laughs> ไป
ในโทรศัพท์นะเฟซบุ๊กผมดีตานะ อากาศดีครับมันมีแดดครับพี่น้อง
เดี๋ยวตัวเพิ่น
อันนี้มันมีแดดนี่
บ่ว่าตรงนี้บ่
อันนี้มีแดดครับพี่น้อง
เออ
แล้วตัวดีแดดมันมีครับแดดไปนั่นหนัง
ว่ามันมีแดดอยู่ตรงนี้บอกเพิ่นว่าเพิ่นตัวเพิ่นว่าว้ายเพิ่นมีแดดเลยบ้าโข่งดิตัวเจ้าข่อยจะว่าเด้
มีแดด
แดดเต็มฟ้า
มันกินเต่าครับแดดอากาศนี่มีครับ
โอ้ข่อยเศร้าก็น่าเขาวะเจ้ากินเลยข่อยสิกินนี่เด่นข่อยสิเล็มข่อยมักเล็มหัวตัว อุ้ยแม่มันนี่
เจ้า ล้น
แก้วของบ่าวแดกเฮียอะไรมันแตกแล้วบ่เรื่องโข่ง
บ่แตกครับ
สร้างมันแก้วเฮาบ่อึดบ่อยาก น้ำมันแซ่บดีทุกคน
ครับ
มันสมพอดีไหม
ผมไม่ไรเลยครับ
หัวปลา ผมมากินหัวได้พี่น้องเด้อ ธรรมดาผมสิเล็มก่อนเอาไว้ก่อน มันจะเล็มดอกมันสิโดน ผู้กินได้ผู้คั่วได้กินหัว
ครับ
บอกเขาวางเลยก่อน
ด้วยกินหัวด้วยก็ได้กินโต
เออเนี่ยข่อยก็บอกว่าเป็นกัน
นั่นครับ ก็มาเต้นน้ำที่นอนเลย
ปลามากข่อยไม่ได้กินนะครับเด้อ ข่อยกินต้มปลาข่อยมัก
ครับ
กินนะคันมีต้มปลาข่อยบ่ค่อยได้กินผักกินหญ้าดอก เกลี้ยงเลยบ่ปลา
แล้วกินได้มั้ย
คือไปตีเผาเร็วแท้
กินแบบครับกินไปอย่างนั้นไม่นอน
ปลาเรียนบ่
ครับ แบบนี้แบบนี้
แม่นพูดได้เห็นหยัง
ทำไมวะ ไม่ไหวทำไม
ไม่ไหว
ครับ
แต่มาอยู่ในวัดนะ
ครับ
เอ้า โอ้ก้างเกือบปลาข้อพี่น้องเมื่อกี้นี่โอ้ย ระวังก้างได้เสียของเด้อ
ครับ
ข่อยเกือบบ่ทันเมื่อกี้เนี่ยก้างคาข้อข่อย เนี่ยบ่คือกินเนื้อกินไข่
ครับ
กินเนื้อง่วนเนี่ยแซ่บบ่มีก้าง อิ่มเลยพี่น้องผมเอากินให้เบิดเจ้า
อิ่มกัน
อิ่มแล้วบ่
อิ่มกันมัน
เอาเปิดว่ากินอิ่มกันนะผมไปอิ่มกันเลยพี่น้อง เลยไม่ได้บอกพี่น้องไป ยังทำนี่แหละพี่น้องเด้อ ปลาเสียโขงก็ยังแต่หางน้อยเดียวกับนั่นแหละ แซ่บมื้อนี้ โอ้ล้างไม้ล้างมือเลยพี่น้องเลยผมเอา เดี๋ยวไป
เดี๋ยว
เอาแล้วครับ
แล้ว
สำหรับมื้อนี้ก็สิพอส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ หันกิริยาท่าทางของบ่าวแดกกับเสียโขงบ่สุภาพพูดจาบ่เหมาะสมขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อฮักกันแพงกันคือเก่าล่ะอย่าถิ่มอย่าปาอย่าลาอย่าล้างเสียโขงกับบ่าวแดกนั่นแหละพี่น้องฝากเพิ่นไว้นำแน่ฝากบ่าวแดกไว้นำแน่เด้อพี่น้องเด้อในช่องน้อยๆเนาะ
YouTube
ช่อง YouTube ช่องน้อยๆอ๋อ
ครับช่องน้อยๆครับ
บ่ได้ใหญ่บ่ได้หยังคือเพิ่นดอกพี่น้องเอาสำหรับมื้อนี้ก็สิพอส่ำนี้แหละครับ มื้อที่ยังสู้กินเสียโขงสิพาสู่พี่น้องมากินหยังกระทาเบิ่งได้พี่น้องเด้อแต่ว่ามีแล้วน่ากินว่าสิเฮ็ดมื้อนี้แหละแต่ว่าเพิ่นมาขายปลาให้ก็เลยเฮ็ดตัวนี้ก่อนเดี๋ยวมันตาย สำหรับมื้อนี้ก็จะขอตัวลาไปก่อนนะครับเนาะสวัสดีครับ